ฮัลโหล สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันหยุดหนึ่งวันของหนูเองเนาะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปบางแสนนะคะ ตอนเวลาตอนนี้จะสี่โมงแล้ว <laughs> เพิ่งออกเดินทางไปบางแสนนะคะ เพราะว่าเอ่อไปพักผ่อนเราจะไปแวะร้านคาเฟ่กันก่อนนะคะ ไปถ่ายรูปเล่นกันเนาะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนอ่ะอยู่ดีๆก็อยากกินมาการองขึ้นมา ก็เลยกะว่าจะไปหาร้านคาเฟ่ที่มีมาการองขายนะคะ แล้วก็จะไปนั่งกินเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปเล่น แล้วจากนั้นเราก็จะไปกินข้าวริมทะเลกันนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงคาเฟ่แล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าผิดคาด เพราะว่าสวยกว่าที่คิดไว้นะคะ คาเฟ่นะคะ ดูดีเลยทีเดียว คือเรามากันแบบกระทันหันมาก เพราะว่าเราคิดแผนว่าเราจะมากันเมื่อคืนนี่ทุกคนคือจะบอกว่าไม่คิดว่าร้านนี้คนจะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าแอบผิดหวังนิดนึง เพราะว่าเราตั้งใจมาเพราะมาการองค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีนะคะ มีเป็นบางช่วงเท่านั้นมาการองวันนี้เราก็เลยอดกินมาการอง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากบรรยากาศร้านดีมาก แล้วก็คือจะบอกว่าวันนี้แต่งตัวมาเข้ากับโซฟาเขามากเลยดูสิ มีความชมพูนะคะ กินขนมหวานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปกินของคาวกันค่ะ ก็เป็นมิติที่แปลกดีเนาะ มากินของหวานก่อนของคาวค่ะ ไปค่ะ โอ๊ย รีบติดฟัน <laughs> ทุกคนคือจะบอกว่าเรามาถึงร้านอาหารแล้ว แล้วมันก็ผิดคาดก็คือมันดีมากค่ะ คืออย่างที่บอกนะคะว่าเรามาโดยที่เราไม่ได้ plan อะไรไว้ก่อนใช่ไหม แต่พอมาถึงอ่ะ คือบรรยากาศมันสวยมากอะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะทุกคน มันช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกพอดีเลย สวยมาก แล้วเราก็นั่งกินข้าวกันตรงนี้เลยนะคะ ติดทะเลนะคะ ว้าว เป็นวันหยุดที่ happy มากเลยค่ะ นี่นะคะหอยนางรมคือจะบอกว่าหนูมากินทุกครั้ง ก็ชอบกินทุกครั้งเอ้ยไม่ใช่ชอบกินก็กินทุกครั้งแต่ว่าไม่เคยรู้สึกชอบเลยสักครั้งลองไปดูอีกสักครั้ง อืม ได้กินแต่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืมแต่โอเคค่ะ อืม
อ่ะให้พี่อันนะเอาบ้าง
ว่าเพิร์ทหรือเปล่าวะเออจำได้เออเลือกระหว่างเธอเนี่ย
อืมไม่มีหัวกุ้งเลย
เบียร์อันหนึ่งนี่จะลง story ชอบร้องกับเพิร์ท
ร้อน อ้าว
กับพอส
เอ้ยลมเริ่มมา
โอ้ยเหนียงออก ว้า
เสียดายไม่มี
ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วนะคะก็วันนี้ก็เป็น vlog สั้นๆเนาะของ หนึ่งวันว่างๆของหนูนะคะก็เป็นการมาใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวเนาะก็ bye bye นะคะ ถ้ามีคลิปต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย